โอ้จูรถไฟผ่านมานะโอ้โหนะไม่รู้อยู่เมืองไหนอืมสงบสวยหกมันงามมากมีเสียงลมพัดไหวนะบ้านใครไม่รู้นะรู้สึกจะจนกว่าบ้านผมเยอะเลยนะ นะฮะโอ้โหมืดมากเลยพระเอกนอนกลนนะฮะอืม
เอา ขอบฟิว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 ขอบฟิวฟิวติ๊ด คือยี่กูนอนก่อนนะเมื่อยเอ้ยง่วงเว้ย
เสียงนาฬิกาเป็นโคตรเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยได้เวลาตื่นแล้วนะมันเช้าแล้วเข้าใจไหม
เวียงเวียงเวียง
โอ้ยแสบตานะมันจะเปิดมาทำไมก็มันได้เวลาตื่นแล้วตื่นเถอะนะตื่นนะมึงตื่นกูยิงนะมึงเอ้ยเข้าใจแล้วอย่ายิงผมนะเขาจะยิงผม
โอ้
เอ้ย อีได้เวลาลงไปได้แล้วไปกินข้าวกันเถอะเฮ้ยเธอน่ะเธอน่ะ เธอน่ะ
อืม
เธอน่ะใช่น้องสาวของฉันหรือเปล่ามันน่ารักเกินไปเฮ้ยใช่ดิเธอน่ะมันน่ารักเซ็กซี่เกินไปน่าเปิดกระโปรงน่าทำทุกสิ่งทุกอย่างฉันนึกอยากเจอผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่ใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วเธอน่ะนอนกับฉันคืนนี้ได้ไหมขอร้องคืนเดียวคืนนี้แค่คืนเดียวเท่านั้นนะเธอน่ะเซ็กซี่เกินไปสวยมากขอแค่คืนเดียวนะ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 ฉันให้ค่าตัวเธอเท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ยอมเฮ้ยเขาโรคจิตปะเนี่ยคือขอร้องเลยนะขอแค่คืนเดียวคืนแห่งความฝันของฉันคืนนั้นคืนเดียว
เฮ้อ ทึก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 เจ็บหัวจังเลย
อ้าวแม่งแค่ฝันไปโอ้ยคุณเล่นจิ้นไปซะเยอะเลยโอ้โหอืมถ้าเป็นคืนนั้นจริงนะกูจะฟินไปละ
โอ้ ก็คือนะฮะผ้าเช็ดตัวหล่นกันเลยทีเดียว สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผมคนเดิมไอ้คนคุงนะก็ channel ใหม่โดน แอล ซี อยากย้ายนะเรื่องของกูนะ แอล ซี ไปเฮ้ยเอาคัตเตอร์มานะก็อยู่กับผมเป็นคนพากย์เสียงเอฟเฟกต์แล้วก็ตัดต่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็ก่ายกองนะ channel กูนะฮะเสียงแล้วก็พากย์เอฟเฟกต์ก็ส่วนของผมนะ
แล้วส่วนผมก็เป็นคนพากย์เสียงของตัวละครต่างๆนะครับ
ถ้ามีหยาบบ้างอาจจะไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันก็มนุษย์อะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผีนะ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีบางอันก็มีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่สิบแปดตั้งแต่อายุสิบแปดคนนะครับ
สิบแปดลบนะสิบแปดลบนะฮะสิบแปดลบก็สิบแปดลบลง
แต่บางเรื่องก็อย่าคิดลึกมากนะครับเพราะมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นมากนะครับ
แต่ มันก็ไม่มีอะไรอะสาววัยคนนี้นะก็หน้าตาก็ไม่ไม่ไหวเลยนะ
นะครับก็คือไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ
อืม ไม่ไหวนะ เอาง่ายๆเลยผมไอคนเหมือนเดิมที่ภาคหวยแห่ๆผมก็มาเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมนะฮะ
ก็คือด้วยการผลงานของไอพ่นที่ห่วยก็เลยเขาก็เลยต้องจ้างผมมา
ไม่ได้จ้างครับเขาเด็กเด็กใหม่ย้ายมากูเลยเอามาใช้ตัวเป็นแบบใช้แรงงานเล่นอนิเมะหนึ่งแผ่นนะฮะแค่นั้นแหละฮะก็ความจริงเขาอยากพากย์เสียงฮะเขาเลยขอผมเอ้ยพวกแบบช่วยหน่อยได้ไหมเออจะเข้าวงการเปล่าก็เข้าก็สร้าง channel ใหม่เป็น channel ผมกับแบงค์นะฮะตั้งชื่อ channel โดยไอคนคุงนะฮะก็คือผมชื่อไอพ่นเขาชื่อแบงค์จบแค่นี้นะฮะก็
อ้าวเหรอครับ
ไม่ต้อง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  นะฮะก็ต่อไปนี้ก็จะภาคเมื่อไหร่ก็ไอ้นี่ก็จะมานะจะมาเรื่อยๆนะครับก็แบบ
ก็คือเรามาเริ่มดูตอนหนึ่งกันเถอะนะครับอย่าไปฟังไอ้พ่นพูดมากเลยนะครับ
นะฮะ นะก็ตอนตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่นะก็จบแล้วนะ
ตอนที่หนึ่ง
ตอนอะไรไม่รู้
น้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกอุ้ย
ถุย
อุ้ยกินข้าวโอ้ยรวมมอมมอมอร่อยอร่อยไปไงลูก
อืม
เฮ้ยลูกรู้ไหมว่าทำไมไม่ไปเรียนต่อสักทีพอยุ่งไม่เข้าเรื่องเลยเรื่องลูก เอ้ยกำลังกินข้าวแม่งทำกูเสียลมทั้งคู่เลยแม่งเอ้ยมีเรื่อง
โห
โอ้ยอิ่มแล้วโว้ยแม่งไม่อร่อยเลยโอ้ยแม่งกูไปกินแมคโดนัลล์ดีกว่า
อืม
ไปแล้วน่าเบื่อ
ตึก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 อืม
เฮ้ยสาวแว่นนั่นมันคือสาวแว่นในตำนานเฮ้ยน่ารักมากเฮ้ยไงจ้า
ตามละเอียดมาก
ไง
หน้าโรงเรียนตอนบ่ายตอนเที่ยงตอนอะไรไม่รู้
เธอน่ะดูหน้าตาเครียดๆแล้วฟินอย่างบอกไม่ถูกก็เหลืองกูอย่าไปเสือกนะเมื่อคืนแม่งฝันอยู่แล้วมี นอนตกเฮ้ยเธอนี่มันโรคจิตจริงๆเลย เธอนี่มันใช้ไม่ได้เฮ้ยเหลืองกูเสือกทำไมอ่ะ รู้ไหมว่าฉันฝันนี่มันฟินมากเลยนะมันทำให้กางเกงเปียกได้เลยนะเนี่ย
อืม แกงเปียก
โอ้ยแต่ว่ามีร้านนอนตกเตียงแล้วก็เอย
เออ
แล้วส่วนเธอเป็นยังไงบ้างอือเฮ้ยฉันเหรอ ฉันนะใช่แล้วเธอนะมีพวกแบบฝันเปียกหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเพราะฉันมีเอ้ยก็มีนะสิแหนพูดเรื่องอะไรมันก็มีทุกคน <laughs> เฮ้ยเธอนี่มีมีจริงๆเหรอเฮ้ยนักเรียนเลิกพูดภาพไร้สาระได้แล้วเรามาเริ่มเรียนกันเถอะสวัสดีครับครูชื่อไอพ่นนะครับเรามาเริ่มเรียนเกี่ยวกับน้องสาวพี่ชายเขาก็คือมีสายเลือดเดียวกันแต่เขาก็สามารถ ผลิตลูกออกมาได้นะครับเฮ้ยคิดมากเลยนะเมื่อเช้ากูก็ฝันนะเนี่ยโอ้โหน้องสาวกูเหรอ
อย่าเขาหืนได้อย่าอย่าอย่าถือ
เฮ้ยฟินฟิน เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องฝันไม่ต้องฝันแล้วก็พี่ชายและน้องสาวก็ได้มีปฏิสนธิแล้วก็รู้สึกว่าไงนะพูดดังๆหน่อยสิอ๋อก็คืออาซูจิอาซูจิเฮ้ยกูคิดมากเลยนะอสุจิของกูเนี่ยมันจะเข้าไปนะ
ดูภาพภาษาอังกฤษนะฮะ
เฮ้ยได้เวลา
นักข่าวประวัติศาสตร์นะครับก็หนึ่งน้ำ
เฮ้ยกูขีดทิ้งดีกว่าแม่งขอจิ้นนิดนึงก็ไม่ได้เลย
จะ ขีดทิ้งกึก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  นั่นโรงเรียนตอนเย็นเรียนเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้านนี่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยวันนี้แม่งน่าเบื่อจริงๆเลยไม่เจอสาวเซ็กซี่เลยเฮ้ยก็ฉันไงอยู่ข้างๆเธอนี่มันใช้ไม่ได้ต่างหาก บายบายไปเจอกันใหม่นะเอ้ยน่าเบื่อเธอแม่งแบนไปไกลเลย
หน้าบ้านนะฮะก็อยู่ที่บ้านตึกตึกกลับมาแล้ว
โอ้ย กลับมาแล้วโว้ย
ตึก
เออเปิดเข้าไปเฮ้ยว่าไงเธอ
เอาเจ้า
เฮ้ยทำไมน้องกูมันน่ารักขนาดนี้เฮ้ยรูปไร้ที่ขาก่อนต้องจิ้นไปก่อนจิ้นก่อนเฮ้ยต้องค่อยๆลุกเฮ้ยน่ารักมากว่าไงเธอฉันกำลังอยากจะไปที่นางาซากิอยากจะไปด้วยไหมซึ่งระเบิดโดนระเบิดสงครามโลกครั้งที่สองเฮ้ยไปด้วยกันเธอ
โอ้โหส้นตีนนะ
เฮ้ย กลับมาแล้วเว้ยเอ้ยเรื่องของแม่งกูไม่ต้องสนใจเราไปดูกันเถอะนะซากศพของคนนี่น่าจะน่าสนุกเฮ้ยกินชาอูหลงดีกว่าแม่งน่าเบื่อน้องกู
ดิ้ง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 
อ่า อร่อยเหลือเกิน
เดิน
ไปดีกว่าไม่เอ้ยขี้เกียจเก็บปุ้ย
ตึก ตึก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 
เอ้ยเธอเราไปนางาซากินะไปกี่โมงดีละเอ้ยสัก อุ้ยกี่โมงเหรอโอ้ยประมาณแปดโมงดีไหมเอ้ยกูไปดีกว่าแม่งไม่สนใจกูเลย
ตึก
ตึก
ตึกตึกเฮ้ยจะ
เฮ้ยชาวอูหลงกูเฮ้ยเดี๋ยวแม่งโดนแย่งแน่เลยชาวอูหลงกูเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเอ้ยเขาชนผมเขาชนผมเขาเร็วมากเอ้ยเขาชนฉันของกูเลย
ชนกันปุ๊บโอ้ ย บัวขาวต่อยซ้ายต่อยขวา
เขาชนฉันเขาชนผมเฮ้ยของกู เออโอ้ยเจ็บนะเว้ยชนกูทำไม
เอื้อล้มหมดเลย เจ็บหมด
เอ้ยของกูหล่นหมดเลยไม่ไงให้กูช่วยเอ้ยขอโทษขอโทษที่ช่วยช่วย เฮ้ยอย่ามายุ่งไม่ใช่เรื่องมึงทำของกูหล่นแม่งเอ้ยไปไกลตีนเลยเอ้ยเขาเขาด่าผมอ่ะเฮ้ยน้อยใจน้อยใจเขาด่าผมอ่ะ
คุยทำหน้าเครียดเลย
เอ้ยแม่งทำกูเสียเราหมดเลยไปดีกว่าแม่ง
ถอดเท้าออกนอกบ้านนะคนแรกของโลก
มีพี่อย่างงี้แม่งน่าเบื่อเออกูผิดเองกูมันเลวกูผิดตลอดเออขอโทษก็ได้
เออมันเละ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
อาจจะมันคืออะไรอ่ะอือหือ
เฮ้ยนี่มันแผ่นเกมเฮ้ยน่าเล่นเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเล่นดีกว่าเฮ้ยมีกระโปรงมีกระทาโอ้โห คือคือน้องเฮ้ยมันน่าเล่นเลยนะนั่นทำของเราแข็งได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยไงจำลูกแม่กลับมาแล้วแม่กลับมาแล้วลูกทำอะไรอยู่เฮ้ยผมหนาวครับตอนนี้ผมหนาวมากเลยครับแม่รู้สึกข้างนอกมีหิมะจะตกเลยหิมะตกพองดิแม่งแดดร้อนจะตายเฮ้ยถ้าเกิดเอาให้ใครดูเราจะโดนหาว่าเป็นหือโรคจิตแน่เลยเราต้องเก็บไว้นี่เลยไปแล้ว
กลับมาแล้ว ในห้องเก็บเกต
เฮ้ยเนี่ย นี่มันโอ้ยน่าเล่นมากโอ้ยแม่น้อยแม่รู้รู้เฮ้ยแม่งเฮ้ยอยากเล่นมากเลยเฮ้ยมันถึงเวลาที่จะได้เล่นแล้ว แต่ว่ามันอาจจะเป็นของพ่อก็ได้ พ่ออาจจะรู้
อ่านหนังสือพิมพ์เลย
หรืออาจจะเป็นของแม่ก็ได้
ล้างจานนะ
หรืออาจจะเป็นของ คิริโนะเหรอ
ก็อ่านหนังสือ
เฮ้ยเป็นของใครมันก็น่าสงสัยไปหมดเลยแต่มันตกอยู่ในมือเราเราต้องเก็บเอาไว้อย่างดีนะครับแผ่นเกมโอ้โหสุดยอดมาก
อืม
เฮ้ยเฮ้ยน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นมันน่าเล่นเหลือเกินเฮ้ยน่าเล่นน่าเล่นมากมันเลทสิบแปดนะอุ้ยมันเห็น อาร์ สิบแปดน่าเล่นสุดๆเฮ้ยน่าจินเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแม่งเอ้ยไม่เป็นไรหรอก
อืม
แม่งไม่เป็นไรหรอกนะสิบแปดบวกกูก็เล่นมาจนชินแล้วนะไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยมันเลทสิบแปดหรอโอ้โหเครียดเลยเนี่ยเนี่ยลุกขึ้นเลยเฮ้ยถ้าอย่างนี้ต้องเอาไปเล่นแน่ต้องเอาไปเล่นต้องเอาไปเล่นให้ได้เฮ้ยตอนนี้ต้องเล่นก็ต้องเล่นให้ได้เลทสิบแปดนี่แหละของแท้เลยมันต้องมีฉากเด็ดๆแน่ฉากที่ กูเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะเป็นของแม่เฮ้ยลูกเลวมากเลยหนังสือโป๊ยไม่พออีกเหรอเฮ้ยเป็นคนอย่างนี้เองเฮ้ยเป็นพี่บ้าภาษาอะไรเนี่ยดูแต่โดจินเฮ้ยลูกทำไมไม่แบ่งพ่อ เฮ้ยเดี๋ยวทำไงดีมันตกอยู่ในมือกูทำไมทำไมต้องเป็นกูด้วยเฮ้ยไงลูกแม่ เฮ้ยไม่มีอะไรครับผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับยังไม่แตกนะครับเออลูกดูหนังสือโป๊แชทว่าเหรอจ๊ะเออไม่ใช่ครับผมผมแค่นอนเฉยๆมันหนาวเฉยๆเออแม่คงเข้ามาผิดจังหวะขอโทษนะจ๊ะเชิญชักต่อได้เลยเฮ้ยทำไมมองกูเป็นคนหื่นอย่างนี้เฮ้ยเออเรื่องของผมครับ เฮ้ย ทำไมถึงมองกูเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
งั้นตอนเย็นนะ
เออเดินลงไปกินข้าวดีกว่า หึเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
สตันสามวิ
เกิดอะไร ไปแล้วแดกข้าวแล้วนะ กินข้าวไหมมึงอะ เออเรื่องกูยุ่งไม่เข้าเรื่องแม่งเอ้ยทำกูหายอีกชิแม่งกูเลวเออกูผิดเองกูชนมึงอะกูชนแล้วไม่หนีกันละกันเอ้ยกินข้าวต่อ
เปิดประตูฮะ งับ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 
เฮ้ยแม่วันนี้ผมไปเจอหนังสือโป๊เล่มหนึ่งนะสุดยอดมากเลยมันชื่ออะไรนะแม่มดสาวไม่รู้รู้อะไรสักอย่างแน่เนี่ยแม่
ไม่มองครับมอง
คือแบบมันสนุกมากเลยแม่เขาได้ยินว่าเรทสิบแปดสุดยอดมากเลยเป็น ต้องเป็นพวกโอตาคุสุดยอดชายเหนือชายเท่านั้นที่จะซื้อได้มันมี limited edition เลยนะแม่เฮ้ยลูกลูกซื้อเหรอแบ่งแม่เออไม่เป็นไรหรอกครับมันของผมแม่ไม่ต้องยุ่งก็ดีแล้วล่ะครับ เฮ้ยแต่ว่าลูกเนี่ยชักจะขืนขึ้นมาเรื่อยๆแม่ขี้เกียจซักนะเอาที่อยู่ติดกับผ้าห่มหรือไม่ก็เตียงนะลูกแม่เฮ้ยลูกนี่หัดทำตัวให้มันสะอาดสะอ้านเอ้ยลูก
เด็ก
แบ่งพ่อกันบ้างดีทำไมไม่แบ่งพ่อกันบ้างเลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะแบ่งที่หลังเองครับงั้นกินต่อดีกว่าแม่ง
งำงำงำอร่อยวันนี้แกงกะหรี่
พูดมาก เฮ้ยทั้งสองคนไม่น่าจะเป็นเจ้าของนะเฮ้ยเราว่าจะเป็นคิริโนะเฮ้ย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 สั่นสั่นสั่นเฮ้ยกูแพ้ท้องเฮ้ยกูแพ้ท้องเอาเป็นไรละลูก
มือสั่นกระดิกกระดิกเลย สั่นครับสั่นครับ
เอ้ยเปล่าค่ะหนูอิ่มแล้ว
ลุกขึ้นยืนนะ
อิ่มแล้วเฮ้ยไปดีกว่าแม่งรู้ความลับกูทั้งบ้านแน่เฮ้ยไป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 ดีกว่า
ตึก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 เสียงเดิน
เฮ้ยเครียดเลยนะเนี่ยโอ้โห
ตึกตึก
ไปแล้วแม่งเฮ้ยแผ่นกูหายเครียดเครียดมึงเป็นคนร้ายแน่
ตึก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  มองตา
มึงชนกูมึงด่ากู
หน้าห้องคิริโนะคิรินอยนายอยู่อยู่ชั้นบ้าน
เฮ้ย นายกลับมาแล้วเว้ยกูจะไปซื้อแผ่นเกมหนังสือโป๊แล้วนะ
ช่วงเช้า
กูชนแม่งกูก็ผิดเหรอ ไม่ได้ตั้งใจ
เปิดประตูบ้าน
เอ้ยเอ้ยหันไปดูห้องกูดีกว่าแม่งอาจจะเข้ามาห้องกูไปเช็ดน้ำว่าวห้องกูอะ
ที่
เฮ้ยมันเปิดประตูห้องกูแม่งเหม็นแน่เลย
ในห้องเคียวสเกะ
เฮ้ยเครียดเลยนะเนี่ยมันเครียดเลยเครียด
เปิดประตูดังเอะอาเอะเอะ
เฮ้ย เฮ้ยตูดน้องกูโอ้โหน่าจับเออเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มึงมาหาหนังสือโป๊กูเหรอ เฮ้ยมึงมาหาหนังสือโป๊กูทำไมกูเก็บไว้อย่างดีนะ เฮ้ย กูหานี่หาหน่อยเป็นไร มึงเอาแผ่นเกมกูไปใช่ไหมเกมอะไรมึงอะ เกมกูไง อีกูไม่รู้อ๋อเดี๋ยวว่าอันนี้เหรอเฮ้ยของกูนะเฮ้ยเอาคืนมาเอาคืนมาเฮ้ยเฮ้ยกูเก็บได้ของกูดิอะไรวะเฮ้ยเอาของกูคืนมานะเอามาเอามาเอามาเฮ้ยมันเอาคืนมานะนี่เป็นคำสั่ง เฮ้ย แม่งรู้ความลับกูนะนี่นะเป็นแผ่นเกมเลยสิบแปดบวกเธอเล่นได้ยังไงเธอยังไม่ถึงสิบแปดเลยก็มาเรื่องของกูเฮ้ยแค้นแค้นต่อยแม่งเลยดีไหมตัดสินใจต่อยแม่งเลยดีไหมทำหน้านิ่งๆซัดแม่งขโมยแผ่นวิ่งหนีดีกว่าเออ ขอคืนได้ไหมอ่าเอาคืนไปเลยแม่งเออแค่นี้ทำมันเป็นบ่นกูเอ้ยเรื่องกูสิอุ้งทำไมกูไปดีกว่าแม่งเอาไปไกลตีนเลย
ลิ้นพันหมดแล้วมั้ง
โอ้ช่างแม่งน่าเบื่อชะมัดเลยรสนิยมของเธอเฮ้ยรสนิยมแม่งด่ากูหรอแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันยอมรับได้นะเพราะเธอมันอยู่ที่หน้าตาไม่ได้อยู่ที่รสนิยมเฮ้ยเขาชมหนูหน้าตาสวยเชอไม่ต้องมาแกล้งชมเลยไปดีกว่า
เอาจริงๆนะพี่อายุแค่สิบเจ็ดแม่งเก็บไปได้ไงกูไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยแผ่นความลับกูอย่าไปบอกพ่อแม่นะถ้าไปบอกกูฆ่ามึงเลยนะช่วยปรึกษา ช่วยกันหน่อยนะ อืมเข้าใจแล้วล่ะกูก็คงจะไม่ไปบอกใครหรอกแน่ใจนะ
สายเลย
แน่ใจนะอย่าอย่าไปแชร์ใครนะเออกูบอกไม่รู้มึงกี่รอบแล้วเออเข้าใจไหม โอเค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  โอเคกูไม่บอกใครแน่กูจะไม่ล้อมึงด้วย เออกูไปแล้ว แม่งเลยเครียดแล้วเนี่ยแม่งรู้ความลับก่อนคนแรกอ๋อ เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยมีน้องอย่างนี้แต่ก็หน้าตาดีกูยอมรับได้หมดนะนอนดีกว่า โอ้ยง่วงเอ้ยเงียนเอ้ยง่วงโว้ย
นะมองมองหลอดไฟรู้ทำไมหลอดไฟก็ดับไปเปล่า พึบ
เพี้ยเขาตบผมเฮ้ยมึงทำอะไรห้องกูเนี่ยยิงกันเงียบอยู่เฮ้ยเงียบกูมาจัดให้มึงสักคืนเฮ้ยนี่ความฝันกูเป็นจริงแล้วความฝันของกูความฝันกู
จบไปครึ่งตอนจบแค่นี้แล้วก็มีต่อนะครับ
ความฝันกูจะเป็นจริงแล้วเฮ้ยเธอมันไม่จำเป็นหรอกเราไม่ต้องทำแบบนี้กันก็ได้เรายังไม่ได้ไปซื้อถุงยางเลยนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเธอน่ะรู้มีความต้องการอย่างแรงใช่ไหมฉันน่ะนะจะจัดให้สักคืนมันไม่ดีมั้ง ไปเถอะหน้าไปตามไปที่ห้องฉันนี่แหละ
ห้องคลิโนะอีกแล้ว
ห้อง คือนี่มันห้องนี้มันสุดยอดมากเลยมันกลิ่นหอมมันไม่มีกลิ่นห้องเหมือนห้องกู วิ่ง ไงอย่ามาจ้องมากดิห้องกูยิ่งก็คนไม่เคยเห็นนี่วะ อุ้ยให้มันช่วยอะไรอีกอะให้ช่วยอะไร เหลืองเอ้ย ก็คือ อะไรมีปัญหาอะไรมีปัญหาเหรอ ก็คือว่าช่วยฉันหน่อยได้ไหมช่วยปรึกษา อะไรสักอย่างเกี่ยวกับรสนิยมของฉันที่อย่าเอาไปล้อกันนะอย่าล้อนะ ก็บอกกูไม่ล้อเอ้ยแม่งพูดจริงนะ เอ้ยจริงๆนะเออกูบอกกูไม่ล้อบอกกี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้ยจริงๆนะจริงๆนะ กูบอกมึงกี่รอบแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าฉันมี
แล้วรอบ
ฉันมีของอีกเยอะเลยนะฮะอะไรนะอีกเยอะเลยเหรอเฮ้ย เออกูมีเยอะเข้าใจไหมมีเยอะเลยว่าไงนะมีเยอะเลยเหรอแบ่งกูบ้างสักอันหนึ่งดีไหมฮะให้กูนะให้กูนะให้กูให้กูให้กูนะนี่แหละคลังสุดยอดของกูเฮ้ยแม่งมีไม่ตรงนี้เหรอนี่แหละคือที่เก็บคลังลับสุดยอดที่ไม่มีพ่อทั้งแม่หาไม่เจอหรอกเป็นยังไงนายน่ะอยากจะเล่นสักเกมนึงไหมล่ะปึ้งเฮ้ยสุดยอดมากเฮ้ยแบ่งกูสักแผ่นเถอะขอเถอะขอเถอะนะเอ้ยกูงงเฮ้ยแบ่งกูบ้างเถอะนะกูอยากเล่นบ้าง
ทำการเปิดกล่องความลับ
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ เกมโอ้โหสิบแปดบวกโอ้โหน่ารัก เฮ้ยฉันน่ะอยากเล่นบ้างรู้ไหมว่านี่มันสิบแปดบวกไม่ดีขนาดไหนก็มันเรื่องของกูกูชอบเล่นนี่วะมันเป็นรสนิยมเออแม่งไม่รู้เรื่องเลยเอ้ยกูผิดแล้วเนี่ยเป็นยังไงล่ะฉันมีครบทุกซีซั่นของมันเลยนะเก็บมาด้วยเงินที่ฉันหามาเองเฮ้ยแม่งบ้าไปแล้วมันติดอนิเมะมันเป็นโอตาคุหญิงแน่นอนเฮ้ยโรคจิตว่ะเฮ้ย นี่นะฉันนะยังมีอีกเยอะเลยนะนี่ไงมีทั้งเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้ซีซั่นนี้มีทุกรูปแบบปืบ ทั้งหมดนะแพงมากเลยเฮ้ยมึงไปหาตังค์มาจากไหนฮ่าฮ่าเรื่องกู อ๋อนี่มันมีทั้งเยอะสิบแปดบวกหมดเลยใช่แล้วสิบแปดบวกหมดเลย
ถุย
ฉันนะนะเก็บเอาไว้เล่นเพื่อเวลาที่ง่วงเอ้ยเงี้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหฟังอย่างเหี้ยเลย
เฮ้ย เฮ้ยฉันนะนะชอบเล่นมันสุดๆเลยรู้ไหมว่าทุกซีซั่นของฉันน่ะดีทั้งหมดแบบไม่มีเซ็นเซอร์ perfect เสียงชัดแจ๋วภาพ เอช ดี สุดยอดมากเอ้ยอีนี่มันหื่นมากเลยนะนี่หื่นกูปุยเอาเป็นว่าเธอเก็บไว้อย่างนี้มันไม่ดีหรอกนะ
แบ่งให้พ่อ
ก็เรื่องของกูดีแม่งกูซื้อมาเอ้ยแบ่งให้กูสักแผ่นได้ไหมเฮ้ยเอาแผ่นไหนดีหรออยากได้หรอถ้าอยากได้ก็เอาไปฟรีหนึ่งแผ่นนะแค่แผ่นเดียวนะถ้าเกิดเอาหลายแผ่นไม่ได้นะโอเคไหมแต่อย่าไปบอกให้พ่อแม่รู้นี่คือค่าปิดปากของมึงนะเกมแผ่นหนึ่งโอเคไหมเออให้กูจริงๆเหรอเฮ้ยแผ่นเดียวเหรอแค่แผ่นเดียวมันไม่พอว่ะเฮ้ยกูขอหลายๆแผ่นได้ไหมอ่ะ เฮ้ยแม่งให้กูแผ่นเดียว นี่กูมีทุกซีซั่นเลยนะซีซั่นตั้งแต่ตั้งแต่ยุคเก้าสิบจนถึงปีรุ่นใหม่ล่าสุดเลยโหยมีเยอะขนาดนี้แบ่งให้กูแผ่นเดียวแม่งเรื่องมาก็มันเรื่องกูกูหาดิเฮ้ยแม่งไม่แบ่งกูจำไว้คือจำไว้จำไว้ เฮ้ยเซ็งฉันนะนะมีทุกซีซั่นมีทุกรูปแบบฉันนะเก็บได้ด้วย ความหยาดเหงื่อแรงงานของฉันเนี่ยเนี่ยนี่แหละนะเป็นรสนิยมที่ฉันใฝ่ฝันมาตั้งนานเฮ้ยเธอนี่มันหื่นจริงๆเลย ยังไงล่ะเธอยังหื่นไม่เท่าฉันเลยเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าเออนี่นะมีทุกซีซั่นเฮ้ยไอ้หื่นผู้หญิงเลวดูเฮนไตดูโดจิน ก็มันเรื่องปกติอยู่แล้วมันเป็นเพศศึกษาอ้าวเหรอ เฮ้ยนี่แหละ
โอ้โห
หรือว่าเธอไปถ่ายแบบโป๊มาถือถึงมีเงินขนาดนี้ เฮ้ยโอ้โหรูปนี้เซ็กซี่ใช้ได้เลยนะโอ้โหเจ๋งเลยรูปนี้เด็ดเลยเด็ดมากมากเลยเด็ดสุดยอดเฮ้ยถ่ายบ้าเลยมันเป็นถ่ายปกติเออไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเอาคืนมานะ นายน่ะ อยากจะได้สักแผ่นนะใช่ไหมเออกูอยากได้นะ คือก็ได้ให้แผ่นเดียวนะแค่แค่แผ่นเดียวนะแผ่นเดียวพอแล้วนะเฮ้ยกูขออะไรแผ่นก็ไม่ได้เฮ้ยน่าสองสองสามแผ่นเฮ้ยไม่ได้แผ่นเดียวเว้ย เออไม่แผ่นเดียวก็ได้ ฉันน่ะนะ ต้องการคนที่ปรึกษาและคุยได้อย่างปลอดโปร่งอย่างเธอนั่นแหละฉันเหรอจะไปทำอะไรทำอะไรได้ ฮะเครียดเลยนะเนี่ยโยนไปขี้มาให้กูเนี่ยปัญหาเยอะเนี่ยฮะ เฮ้ยก็นายมันเก่งไม่ใช่เหรอนายทำได้เฮ้ยกูทำได้เออกูเก่งเออกูยอมรับก็ได้ว่ากูเก่งเออแต่ว่าเธอน่ะมีปัญหาเยอะเกินไปนะ รู้ไหมว่ามันไม่ดีแต่ฉันน่ะนะทำมันด้วยอย่างเงินและแรงงานแล้วมีคนอย่างนายอยู่ข้างๆเลยนะ เฮ้ยอย่ามาหลอกกูนะมึงแค่อยากให้แผ่นกูแผ่นเดียวคือค่าคำชมใช่ไหมล่ะฮะเฮ้ยแม่งรู้ทันกูน้อยแม่งรู้ทันกูเหรอเออกูรู้ทันอยู่แล้วเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมานี่ดิ ไหนเมื่อกี้บอกอยากจัดสักคืนไงเฮ้ยกูพูดเล่น
โอ้โหเขาลุกคลับกันอย่างนี้เลยฮะ
เฮ้ยโอ้โหมองไปที่เฮ้ยกูจะได้จัดแล้วเหรอ
เหงื่อเหงื่อไหลเลยอะ
จะได้จัดแล้วเหรอเฮ้ยนายนะเอาแผ่นนี้ไปเล่นก็ได้
อ่าแค่นั้นอะ
โอ้กูตกใจกูคิดว่าจะเฮ้ยแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละฉันไม่หื่นขนาดนั้นนะฉันนั้นเป็นโรคชอบน้องสาวมากเลยนะโอ้ยกูคิดว่าจะได้จัดสักคืนซะแล้วเฮ้ยไอ้คืนโรคจิตเลวร้ายเห็นจิน
เห็นไต
นั่นแหละเอ้ยไอ้เลวไอ้เลวไอ้หื่นโอ้เออกูมันหื่นยังไงก็ไม่หื่นเท่ามึงหรอก
ไม่กลัวพ่อแม่รู้เหรอวะ โคตรเสียงดังเลยขโมย
เฮ้ยฮ่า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 ไม่เป็นไรหรอกนะฉันมันก็แค่คนหื่นนิดหน่อยเองไม่เท่านายหรอกนายน่ะนั้นโรคจิตดู เว็บเลดดูหนังสือโป๊ดูทั้งหมดเลย
มันจะโตขึ้น
แต่ว่านายก็ยังเป็นคนนี้ที่คอยช่วยเหลือฉันและไม่หัวเราะในรสนิยมของฉันนายน่ะขอบใจมากเลยนะเฮ้ยกูเป็นคนดีหรือคนเลวกันแน่วันนี้ เอ้ยกูเครียดเลยนะเนี่ย
เหมือนคนภาคนะฮะ คนภาคไอ้คายอย่างนี้เลย
เฮ้ยเอ้ยแต่ก็แม่งทั้งด่ากูทั้งชมกูเอ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะนะชอบคนนี้มากเลยนะเป็นน้องสาวที่น่ารักสุดๆอกก็ไม่ใหญ่มากนะแต่มันก็ perfect อยู่นะเนี่ยโอ๊ยทำไมกูต้องมานั่งฟังแม่งบ่นเลยวะเนี่ย
ภาคเลยไปมันจะภาคจริงอีก
เฮ้ยนี่มันสุดยอดมากเลยนะเว้ยเฮ้ยฉันไม่ชอบที่สุดเลยโอ้ยกูเครียดเลยนะเนี่ยเอาเป็นว่าจะให้ทำยังไงดีล่ะ ฉันน่ะนะรู้ว่ามันเป็นเรทเกมเรทอย่างนี้แบ่งให้ฉันดีกว่านะมันไม่ดีนะเธอเก็บเอาไว้นะเข้าใจไหม ถ้าพ่อแม่มาเห็นนะเอ้ยก็มันเรื่องของกูเก็บมาได้ตังเฮ้ยมึงแบ่งกูสักแผ่นก็ไม่ได้ก็กูจะแบ่งอยู่แต่มึงอะไม่ไม่ช่วยกูแน่เลยต้องห้ามล้อด้วยนะห้ามล้อนะช่วยกันหน่อยนะเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยเซ็กซี่ดีนะ
ข่าวไอ้
ฉันน่ะนะอยากจะเก็บแผ่นไว้แล้วฉันก็อยากจะอยู่กับเพื่อนแล้วไม่อยากโดนว่าว่าเป็นโอตาคุคือเหมือนที่แกว่าเมื่อกี้ฉันน่ะนะอยากมีทุกสิ่งอยากได้ทุกอย่างของโอตาคุฉันมีทุกครบประการเลยนะฉันน่ะหาเงินหาเงินเพื่อไปซื้อแผ่นเกมเลยนะเกมเลดอนิเมะซื้อมาด้วยตัวเองทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ฉันน่ะนะเหนื่อยมากกับการถ่ายแบบสิบแปดบวกฉันน่ะ
ไอ้นี่โคตรเวอร์
ทำเพื่อเกมอย่างเดียวเลยนะเพื่อเกมฉันน่ะนะต้องการแค่เล่นเกมแล้วก็แค่อยากจะมีเพื่อนด้วยเฮ้ยเถยมันโลภมากจริงไม่ได้เรื่องเลยรู้ไหมว่ามันจับปลาสองมือนะก็มันเรื่องของฉันฉันก็อยากจะมีอย่างนั้นบ้างฉันน่ะนะอยากเล่นเกมเลย อืมจะให้กูช่วยไงเนี่ยเครียดเลย ก็แค่ให้เวลากูเล่นกับพ่อแม่ไม่รู้ก็แค่นั้นเองขอแค่นั้นเฮ้ยว่าไงนะแม่พ่อแม่รู้เฮ้ยตกใจเสียงดังไปนิดหน่อยเฮ้ยพ่อแม่
อาจจะอืม
พ่อแม่ตื่นเปล่าวะหอบฟิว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 เฮ้ยยังไม่ตื่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเธอน่ะนะต้องเก็บเกมไว้ให้ดีๆแล้วแบ่งฉันด้วยเพราะว่าห้องเราห้องเธอคนเดียวมันไม่เก็บไว้ไม่พอหรอกมันต้องแบ่งมาที่ห้องฉันด้วยเข้าใจไหมห้องเธอมันไม่พอ
นี่วางตัว
แต่ฉัน เอ้ยแต่ว่าให้แค่เรททั่วไปนะ ให้แค่เรททั่วไปเหรอกูขอสิบแปดบวกไม่ได้เหรองกไปแล้วนะเนี่ยแค่สิบแปดบวกเองเฮ้ยแบ่งกันหน่อยนะ เรทสิบแปดเฮ้ยก็สิบแปดบวกชอบเล่นก็กูก็ชอบเล่นเหมือนกันนะนะแบ่งกันเถอะนะที่หลังก็อย่าซื้อเรททั่วไปดิซื้อเรทสิบแปดบวกกูจะได้เล่นด้วยเฮ้ยนายนี่มันหื่นจริงๆเลยมันก็ซื้อสิบแปดบวกที่หลังก็ได้เออเข้าใจละสิบแปดบวกสิบแปดบวกว่า โอเคเอาเป็นว่าห้ามซื้อเรททั่วไปนะห้ามบอกพ่อแม่นะคือกูจะได้เล่นแล้วเอาเป็นว่ามาแบ่งกันที่ห้องนะเอาเป็นว่าฉันขอลองเล่นขอเล่นในคอมเธอได้ไหมอ่ะฉันไม่มีคอมอ่ะนะก็ได้อยู่หรอกนะ แต่ว่าเอ้ยแต่ขอจัดสักคืนหน่อยได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เอ้ยคิดก่อนจัดสักคืน
อื้อหือเฮ้ยจะ
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้นะเขาจะจับหนูอ่ะมันไม่ดีนะไอ้โรคจิตไอ้หื่นเขาจะจับหนูทำอย่างนั้นมันไม่ดีเลยก็แค่คนมันอยากทำอ่ะ
โอ้โห
แบ่งกันหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ยไอ้โรคจิตไอ้หื่นไอ้โคตระหื่นไอ้โอตาคุเลวฉันนะนะไม่อยากมีคนนี้มาอยู่ข้างเฮ้ยมันด่ากูกูเออกูมันเลวจำไว้ เฮ้ยกูต้องช่วยแม่งทั้งที่แม่งด่ากูเอาเป็นว่านายอย่ามาคิดไม่ดีไม่ร้ายกับฉันนะฉันน่ะนะโอเคกูกลับก็ได้จำไว้
ทึบ
เออ
ตอนนี้นาตีสองกว่า
กูนอนดีกว่าแม่งเอ้ยขอจับนิดหน่อยก็ไม่ได้งกชะมัดเลยโอ้ยเหนื่อยชะมัด
ปิดไฟดังกรึ๊บ
แม่งจับสักคืนขอแค่คืนเดียวก็ไม่ได้ เฮ้ย ขอนอนกันเถอะแล้วพรุ่งนี้ค่อยจัดสักคืนก็ได้ เพียโอ้ยเขาตีผมอีกแล้วเฮ้ยจะทำอะไรเจ้าจัดเหรอใช่แล้วฉันจะจับพี่นายสักคืนแค่คืนเดียวพอนะคืนสุดท้าย
คือ เนี่ยมาเล่นเกมให้กัน
โถ่เอ้ยกูไม่เล่นเกมกูคิดว่าให้มันจัดสักคืน
โหลด เซฟหนึ่ง
เฮ้ยพี่ชายเรามาทำกันเถอะเฮ้ยว่ายังไงนะว่ายังไงนะ จะทำไม่ทำจะเตะน้องสาวไป เฮ้ยเขาเลือกโอ้ยเขาจะเตะน้องสาวผมไป เฮ้ยแล้วมึงจะเตะทำไมน้องสาวเขาน่ารักออกก็เธอทำให้ฉันอารมณ์เสียมันไม่ได้จัดสักคืนเฮ้ยก็ก็นายมันหื่นโรคจิตใครจะไปจัดด้วยอุ้ยแค้นเฮ้ยกูจัดสักคืนก็ไม่ได้ขอแค่คืนนี้แม่งก็ไม่ให้ เฮ้ยแค้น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  เครียดอะไรนั่นแหละ เฮ้ยทำไมทำไมแม่งเอ้ยจะหื่นไปไหนเนี่ย เฮ้ยพี่ชายจัดสักเฮ้ยหนูขอโทษหนูจะไม่ทำอีกแล้วอะนะเออเห็นไหมน้องร้องไห้เลยเวนี่นี่แม่งไม่รู้เรื่องรู้ไหมว่านายทำสมองจากทำอะไรก็คนมันอยากทำอย่างนั้นกับตัวจริงก็นายมันหื่นได้แค่นี้ก็คนมันอยากทำตัวจริงนี่หว่าโหยคิดได้แค่นี้ไปไกลเลยเออกูต้องมานั่งเก็บเก้าอี้ให้มึงอีกมึงถีบกูเนี่ยใช่เรื่องกูไหม
ใช่
เฮ้ยเชี่ยแม่งบ่นบ่นบ่นเนาะบ่นเนาะเออกูมันเลวจำไว้ กูเล่นต่อก็ได้
เฮ้ยอะไรตกวะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะจับหนูสักคืนเฮ้ยมันอยากจะมาหื่นแถวนี้มากนะมันไม่ดีนะรู้ไหมหื่นไปแล้วนะเชื่อฉันไม่ให้เอาหรอกว่าไงนะกูช่วยมึงขนาดนี้ไม่ให้กูเอาสักคืนเลย เฮ้ยแบ่งกันหน่อยก็ไม่ได้ตัวเธอจะใส่ถุงยางก็ได้ถ
ควรจะเขียนหน้าคลิปว่าสิบแปุดบวกไม่ได้
งยางก็ได้นะถุงยางก็ได้นะเอาเป็นว่าแค่คืนเดียวก็ไม่ให้อย่างนี้ก็ไม่ช่วยกันแล้วก็ได้นะ ว่าไงนะมึงสัญญาเขาจะช่วยกูไม่ช่วยกูแล้วหรออ้าวจำไว้ จำไว้นะนายนี่มันเลวจริงก็กูมีความต้องการอย่างแรงอ่ะทำไมวะแม่งคนจับจับตรงนั้นหน่อยก็ได้ไหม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 นะนะนะขอเปิดเว็บเลทแล้วก็จัดก็ได้ถ้านายช่วยฉันนะนะจะให้จับทุกจุดเลยโง่ต้องเล่นเกมให้จบใช่ไหม เอาเป็นว่ามันไม่ง่ายนะแต่เพื่อจับของเธอแล้วฉันจะทำทุกอย่าง เฮ้ยไอ้ยืน โอเคสายตาที่มุ่งมั่นของนายมันทำให้ฉัน เฮ้ยไอ้โรคจิตลืมไปเลยผมไม่ให้เว้ยแม่งร่างกายกูไอ้โรคจิตเห็น เห็นไต
เป็นไก่อะ
เอ้ยเลวมากขอจัดหน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ยเรื่องกูเลวมากเลยที่จะจัดกูคืนแม่งเลวเปิดคลังลับก่อน เฮ้ยก็ได้เอาเลทสิบแปดบวกใช่ไหมสิบแปดบวกโอเคงั้นเรื่องนี้นะสิบแปดบวกแบบมีฉากทุกฉากที่นายต้องการแน่นอนเฮ้ยทุกฉากเลยนะมันไม่มีทุกฉากฉันจะฆ่าเธอนะ
มันหวยใต้ดินนี่มันเนี่ย
โอเคฉันยอมรับว่ามันมีทุกฉากฉากที่นายต้องการ ติ๊กต่อ
ตึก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 
ก็ได้กูจะไปเล่นก็ได้สิบแปดบวกแน่นะมีทุกฉากเลยนะเสียงฟินไหมฟินไหม
อืม
เสียงมันน่าจะดีนะเพราะว่าเธอให้มาเลยนะถ้าเกิดต้องจัดให้ต้องให้สักคืนเลยนะ เฮ้ยไม่ให้วุ้ย เฮ้ยแม่งไม่ให้สักที ขอแม่งไม่รู้ต้องกี่รอบละงั้นก็กด save ไปก่อนนะ นายนี่ต้องฝึกเล่นทุกวันเลยนะถ้าเกิดนายเล่นจบอ่ะฉันจะให้คืนหนึ่งจริงๆเลยนะ
กด save
บ๊ายบายพี่ชายแล้วมาเจอกันใหม่นะหนูรอพี่ได้เสมอนะคะ ปิด
ก็จบกันแล้วนะวันนี้นะก็นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับการพากย์ครั้งแรกของมันนะผมว่าคุณจะตั้ง rate หน้าคลิปไปสิบแปดบวกนะฮะมันพากย์เกินจริงจริงๆนะฮะถ้าคุณเราไปดูเรื่องนี้นะเขาไม่ได้พากย์อย่างนี้นะมันจะพากย์ดูดีกว่านี้นะแล้วก็ความจริงนะเขาก็ตามไอ้นิสัยที่พระเอกที่เขาพากย์ก็คือนิสัยจริงๆของเขาเลยนะ เขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะฮะแต่จริงๆแล้วผู้ชายเรื่องนี้นิสัยดีนะฮะไม่ใช่เร็วๆแบบไอ้แบงค์ทำพูดนะ
ก็เอาเป็นว่าเรามาขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าไอพ่นคุงก็เป็นคนที่ทำให้ผมเป็นคนอย่างนี้นะครับจบแล้วนะครับ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบอะ ยังไม่จบปิดปิดไปก่อนนะก็จะเห็นไอ้ท็อปผมเป็นอย่างนี้นะฮะ คุณก็จะรู้นะว่ามันมีอยู่ประมาณแปดแผ่นนะฮะเดี๋ยวไอ้แบงค์พากย์ให้มันเสียๆประมาณเจ็ดแผ่นนะฮะเพราะแผ่นสุดท้ายกูพากย์เองนะ
เอาเป็นว่าคอยติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพวกเราก็เป็นคนพากย์ที่ไร้สาระแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็มี
นะฮะ นะฮะ
ความสนุกสร้างสรรค์มีสาระแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมบางท่านคลายเครียดในเรื่องบางเรื่องได้นะครับ
นะฮะ
ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับยังยังยังอ่ะจบก็ได้จบจบจบแล้ววะจบเลย
สวัสดีครับ